ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู ขอรายงานการปฏิบัติงานโซนเคียงครูประจำเดือนพฤษภาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู รวมกับสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น และส่วนราชการทุกภาคส่วนในอำเภอ จัดกิจกรรมเดินรณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู เข้ารับการประเมินภายในจากต้นสังกัด โดยคณะกรรมการประเมินจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู ได้ออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีครูประจำพื้นที่ออกแนะนำและเก็บเอกสารรับสมัครนักศึกษาอย่างทั่วถึง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู ได้ส่งบุคลากรเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษามพ ณ โรงแรมคอนวีเนียนจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้โซนเคียงภู จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ และการประชุมประจำสัปดาห์ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสีชมพู ได้ส่งบุคลากรเพื่อเป็นตัวแทนอำนวยการ ในการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกกิจกรรม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอชุมแพ ร่วมออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และต้อนรับครูกนกวรรณ สมศรีโย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองนาคำอำเภอภูผาม่าน จัดกิจกรรมหนึ่งครูหนึ่งต้นไม้ เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง